สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ หัวใจมันโดนบอกว่าคนนี้ใช่เลย อยากอยู่กับเขาไปทั้งชีวิต ควรจะหาวิธีไหนดี ที่จะทำให้เขารัก แค่คุณคนเดียว ไม่มีวันจากไปไหน ดังนั้นวันนี้ ผมจะพาคุณไปดู หก อย่างที่คู่รักควรทำ หากอยากอยู่ด้วยกันตลอดไป นำเอามาให้คุณสาวๆได้ดูกัน ส่วนจะมีวิธีไหนบ้าง จะได้เอาไปใช้กับแฟน ก่อนที่เขาจะปันใจไปให้สาวคนอื่น ตามไปดูกันครับ ข้อที่หนึ่ง ยอมรับข้อเสียของอีกฝ่าย Nobody perfect ไม่มีใครสมบูรณ์แบบไปทุกเรื่อง และไม่มีใครรับใครได้ไปเสียหมดทุกอย่างหรอกนะครับ เพราะฉะนั้นถึงมีสิ่งที่เรียกว่าการปรับตัวเพื่อให้คนทั้งคู่จูนเข้าหากันได้ง่าย และทำให้ความสัมพันธ์ของคนทั้งสองดีขึ้น ทั้งนี้ถ้าคุณรักเขามากพอ คุณก็ต้องเข้าใจความเป็นเขา แต่ถ้าไม่ก็ทางใครทางมัน อย่าทนฝืนกันนะครับ ข้อที่สอง ใส่ใจในรายละเอียด ตัวอย่างเช่น อาหารจานโปรด สีที่ชอบ ดอกไม้ที่ปลื้ม ชอบดูหนังประเภทไหน เพียงแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ ก็ทำให้อีกฝ่ายแฮปปี้แล้วล่ะครับ เชื่อไหมว่ามันแสดงออกให้เห็นว่าคุณแคร์เขาแค่ไหนครับ ข้อที่สาม รู้จักเว้นระยะห่าง ระยะห่างน่ะสำคัญมาก ไม่ว่าใครๆก็ต้องอยากมีเวลาส่วนตัวกันทั้งนั้นแหละครับ แม้แต่กับแฟนก็เถอะ จะให้อยู่ด้วยกันตัวติดกันเป็นปาท่องโก๋ มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับ น่าอึดอัดจะตาย ข้อที่สี่ ให้กำลังใจกันอยู่เสมอ ในข้อนี้สำคัญมากนะครับ การที่คุณมีแฟนมีคนรักอย่างแรกก็คือ คุณต้องการคนที่เขาเข้าใจและอยู่เคียงข้างคุณ นั่นหมายถึงไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องอะไรมาก็ตาม จะเป็นฝ่ายถูกหรือฝ่ายผิด แต่แฟนที่ดีก็ควรจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ ให้กำลังใจและจับมือผ่านเรื่องราวต่างๆไปด้วยกัน เหนื่อยๆมาแล้วได้อ้อมกอดอุ่นๆ คำพูดที่ห่วงหาอาทร แค่นี้ก็หายเหนื่อยแล้วล่ะครับ ข้อที่ห้า หมั่นเติมความหวานกันตลอดเวลา ถึงแม้ว่าพวกคุณจะคบหากันมานาน หรือความสวีทความหวานเนี่ยมันไม่ใช่สไตล์ของคุณเลย แต่รู้อะไรไหมครับว่าสิ่งเหล่านี้มันจะช่วยทำให้ความรักของคุณละมุนและราบรื่นมากยิ่งขึ้น อาจจะไม่ต้องโรแมนติกถึงขนาดซื้อดอกไม้ให้ทุกวัน เพียงแค่บอกว่ารัก บอกว่าคิดถึงกันวันละครั้งแค่นั้นชีวิตรักของคุณก็มีสีสันขึ้นแล้วล่ะครับ ข้อที่หก เป็นที่ปรึกษาให้ทุกเรื่อง ใครจะรู้ว่าแฟนที่คุณกำลังคบอยู่ด้วยนั้น อาจจะเป็นคนที่คุณจะต้องใช้ชีวิตร่วมกันไปตลอดก็ได้ ฉะนั้นจึงไม่แปลกอะไรที่คุณจะให้คำปรึกษาเขา แต่ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ปรึกษา คุณก็ควรถามไถ่เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายมีอะไรไม่สบายใจ อย่าร่วมสุขกันอย่างเดียว ต้องร่วมทุกข์ด้วย แฟนที่ดีเขาทำกันแบบนี้ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ หก อย่างที่คู่รักควรทำ หากอยากอยู่ด้วยกันตลอดไป จากทุกข้อที่ได้กล่าวมา หากคุณสาวๆทำได้ รับรองคุณจะได้คู่รักที่รักคุณและอยู่กับคุณไปตลอดของชีวิตคู่จริงๆครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ